สวัสดีครับ วันนี้คุณกำลังชม Sally Channel นะครับ ก็จะมา REVIW เกมเศรษฐีกันนะครับ จะมาเล่นสัก200,000ตาก็ปิดคลิปนะครับ ก็ เพิ่งลบไปนะก็กลับมาโหลดใหม่ว่ามา REVIW นะครับ เล่นด่าน ที่สวนสนุกนะครับ ตรงนี้ ก็เข้าเริ่มเล่นกันเลย ก็รอหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็อย่างแรกใช้ของครับ ซื้อการ์ด ตัวแพ้ซื้อไปก่อน แต่ได้ยากอย่างนี้นะปกติผมเข้ามาว่าสุ่มมันก็ได้เลยนะครับ ก็ อะไรไม่รู้สุ่มยากหน่อย ไม่ไหวแล้ว นานไปครับเปลืองเงิน ใครที่อยากจะเล่นกับผมก็แอดมาได้นะครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะซ้ายครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไป
7
7โอ้โหทั้ง X ในการจะใช้ใบแรกครับ ของมีแค่นี้
ตาฉันแล้ว
5อัพ5ครับ ครับ
Double 8
ยังไม่ค่อยดีครับ ก็
8ตาฉันแล้ว
ต่อเลยครับแต่เงินเราไม่ รีรอครับ
Double 12
ครับ ก็อย่างนี้ครับ อย่างนี้คุณเลือกศูนย์นะ
ตาฉันแล้ว
ครับ
5
5ไม่มีครับตังค์ไม่ได้ครับ ครับเนี่ย2,000,098นะก็ว่าเต็มแล้วของผมน่ะ เล่นได้สักพักแล้วครับ
5
เนี่ย เอาแค่เวล1เอง แล้ววิธีการทำให้เวล
ตาฉันแล้ว
ให้เลข 2สูงครับก็อย่างนี้ครับสุ่มนะครับ จะเป็น9ครับอย่างนี้ครับ
9 เสี่ยงดวง
ให้เป็นจุดเริ่มต้นดีมากครับ ถือว่าโชคดีนะครับ
7 ตาฉันแล้ว10
อย่างนี้ครับดวงดีครับ คูณ2นะครับ ประมาณ600,000ครับ แสนกว่า
Double 6
เนี่ยบางทีครับพวกเล่นนี่ อัตโนมัติครับบางทีเขาก็ชนะได้ครับ
4
เพราะ พวกคอมบางทีเขาเก่งนะครับ
ตาฉันแล้ว11
เอ็ด ครับมีการจัดงานนะ เงินเยอะมานะ
9
ถ้าใครแข่งกับผมก็แอดมานะครับที่ ไลน์ผมก็ ใต้คลิปเลยครับ ผมจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ครับ
ตาฉันแล้ว สร้างเครื่องเล่น Double 8
8
ตาฉันแล้ว Double 6
ครับถ้าเกิดว่า double สองครั้ง
ตาฉันแล้ว
double 3ครั้งก็คือจะติดคุกนี้ครับ
Double
ครับ
4
ติดคุกครับ ก็อย่า double ให้มากนะครับมันจะติดคุกอย่างนี้ครับ ก็นะครับเมื่อเขาต่อมาเป็น double เมื่อชำระค่ารักษาพยาบาล
7
200,000 เมื่อใช้การรักษาพยาบาล
ตาฉันแล้ว
ให้สามนะครับเนี่ยครับ3อย่าง มาเลือกเงินมาเบิลนะครับ
7
เป็นการ จ่ายเงินเพื่อออกจากคุกครับ
8
โชคดีครับโชคดี
เจ๋งอะ
กรรม เขาซื้อผมนะครับนี่ครับ
วิ่งแล้วแล้ว
เขาซื้อที่ผม
9
เขาจะไปยึดที่แถวครับ ก็นี้ครับ แล้วแต่ครับให้มันไอ้นี่ครับให้มันขึ้นนะครับ
6
ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะไปตรงนี้นะครับคูณ2แล้วลืมบอกอย่างนะครับถ้าเกิด
เจ๋งแล้วที่ต้องการเลย
ได้กรอบพวกนี้ครับให้ครบหมดในแมปเนี่ยครับถ้าได้ครับ
9
ถ้าครบผมก็จะชนะครับจะคูณ5แล้วครับเงินเราก็จะเยอะกว่าเดิมนะครับ
ตาฉันแล้ว
อะไรเดีย
8 6 ต ฉันแล้ว9ใช้การป้องกันไหม
ก็จะมาแคส REVIW ง่ายๆครับ
ไม่นะ ยึดพื้นที่แล้วสร้างเครื่องเล่น11ตาฉันแล้ว9
ครับได้ ต้องหมายเลขคูณ2ครับ
จัดงานเทศกาล
เฟสติวัลนี้ครับ
10ตาฉันแล้ว10
ได้พวงแล้ว
เสี่ยงดวง
ครับปลาทองเราอันนี้มาจะสุ่มมาครับ แค่สีตามที่เขาคนชอบสีไหนก็เอาไปนะครับ ก็สีแดงครับ
ว้าวชนะแล้ว
โอเค สีครับ
แพ้แล้ว5
ได้เงินครับ ทำอะไรครับทำอะไร
ตาฉันแล้ว9
ก็อาจจะเล่น แอดเดียวนะครับก็ เป็นคลิปเหมือนเดิมนะครับ
5เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว double 10
เยี่ยมครับเยี่ยม
ตาฉันแล้วสร้างเครื่องเล่น10
ชนะครับ นะครับ แล้วตัวของผมก็จะได้นี้มาครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กันนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบาย